เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกหก นะครับ ผมได้พาไปเดิน สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในกรุงโรม แต่ดูไม่หมดหรอกครับ เรามาดูว่าวันที่ ยี่สิบ มีนาคมไปดูอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นสะพานที่จักรพรรดิเฮเดรียนสร้างขึ้นมาครับ มีรูปสลักเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ นี่คือสุสานเฮเดรียน โอ้ของจักรวรรดิโรมันในสมัยก่อนนะครับ แต่หลังพระสันตะปาปาเลยเอามาทำเป็นป้อมปราการ สมบัติผลัดกันชมครับ แม่น้ำนี่ชื่อแม่น้ำไทเบอร์ครับ โอ้โหนี่กว้างขวางน่าดูเหมือนกันนะครับ มาเจอสุสานเฮเดรียนโอ้โหนี่ตอนหลังเป็นคริสต์ก็เลยมีไม้กางเขนครับ มีห้าแยกครับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าโอ้แม่เจ้า ที่เรายืนอยู่นี่นี่แปลกดีครับ ซีซ่าโนวูดา โอ้นี่ดูตึกเขาสิครับ อลังการ ดูสิครับอลังการขนาดไหน ย่านตลาดครับ คอมโปเดอฟิโอริสงสัยว่าตลาด ดอกไม้ ตลาดกลางแจ้งครับโอ้นานๆเห็นที เลยถ่ายมาให้ดูในกรุงโรม น้ำตกฟิอูมิ เป็นแม่น้ำสี่สายเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ สร้างอยู่หน้าวังอันนี้เป็นวังเก่า อันนี้คงเป็นบ้านชาวบ้านนะครับ หรือข้าราชบริพาร น้ำพุฟิอูมิเนี่ยนะครับ เป็นแม่น้ำสี่สายเขาว่าอย่างนั้น ตั้งอยู่หน้าวัง อันนี้คงเป็นบ้านชาวบ้านทั่วไป เขาสร้างมาสามร้อยเจ็ดสิบสองปีมาแล้วครับเกือบสี่ร้อยปี โอ้ไม่ธรรมดา แพนธีออนนี่เป็น อาคารที่เก่าแก่ที่สุดตั้งแต่สมัยโรมัน ดูเสาแต่ละต้นนี่เป็น หินก้อนเดียวนะครับเอามาทำเนี่ย แล้วข้างบนยอดโดมเนี่ยครับมีดวงตาสวรรค์สามารถที่จะส่องแสงลงมาข้างล่างได้ เป็นการเล่นแสงใช่ไหมครับ นี่แพนธีออนครับ ข้างบนสามารถที่จะเปิดรับแสงเสียดายวันนี้ไม่มีแดด ดูครับสวยงามมาก น่าสนใจไหมครับโอ้สุดยอด ยิ่งใหญ่ไหมครับ ตั้งแต่แถวนี้เป็น ชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะครับก็เลยทำให้ กลายเป็นศาสนสถานของชาวคริสต์ไปเลยครับ เพราะว่ามีช่องปิดข้างบนเนี่ยครับฝนตกลงมาก็เลยทำให้แถวนี้เปียกชุ่มครับ ก็ดีอย่างนะครับมีแสงเข้ามาเสียอย่างตรงที่ฝนตกครับท่องเที่ยว คราคร่ำเยอะแยะไปหมดเลยครับโอ้โห สุดยอดไหมครับ นี่แหละครับโบสถ์แห่งนี้ในฐานะศาสนสถานของโรมันนะครับ ตอนหลังแถวนี้กลายเป็น คริสต์นิกายโรมันคาทอลิกไปแล้วก็เลยเปลี่ยนไปใช้เป็นศาสนสถานของ คริสต์แทนครับ วังมาโคโต ของท่านเขาคนหนึ่งนะครับ ลวดลายเขา เชื่อม พวกนี้เป็นวังเก่าทั้งนั้นเลยครับ โอ้แม่เจ้า น้ำตกเทวี หรือน้ำพุก็ว่าได้นะครับ เขาบอกว่าใคร หันหลังนะครับโยนเหรียญ จะได้มีโอกาสกลับมาที่กรุงโรมอีกครั้งหนึ่งว่าขนาดนั้นเลยนะครับ น้ำตกนี้เนี่ยครับสูง ยี่สิบห้าจุดเก้า เมตร แล้วก็กว้าง สิบเก้าจุดแปด เมตรเอ๊ยังไงชอบคนนะครับ สมัยโรมันก็เคยมีมาแล้วครับ ทีนี้ก็มาสร้างใหม่ เมื่อประมาณ สี่ร้อย ปีที่แล้ว เมื่อปี สองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด เนี่ยครับ หนึ่งเก้าเก้าแปด ก็มา ปรับปรุงใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ ท่านเชื่อไหมครับแต่ละวันมีคนโยนเหรียญไป ถึง สามพัน เหรียญนะครับ มาดูน้ำพุเตรวิกันครับ ในสมัยโรมันแล้วก็ในสมัย ที่เป็น วาติกันเนี่ยนะครับ ก็มีการแข่งขันกันสร้างอะไรต่างๆกันเยอะแยะไปหมดเลยครับ อันนี้เมืองโบราณของ โรมันครับ กำลังบูรณะ โอ้โห ดูเสานี่สิครับ อันนี้เรียก Altar of the Fatherland นะครับ เป็น Temple สำหรับ กษัตริย์องค์แรกของอิตาลี นี่มีต้นไม้สวยงามนี่ด้วยครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็คือเมืองเก่า ของพวกโรมโรมันเนี่ยครับ นี่เข้ามาข้างในครับ โอ้โห โอ้โห ระทึก สุดยิ่งใหญ่ <laughs> กลับไม่ใหม่เอ้ยกึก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 ดูสิครับ กว้างมากเลยครับ พื้นที่นี้ ซากปรักหักพัง ในเขตเมืองเก่า โรมัน น่าที่จะเจอเสาโรมันแล้วครับแถวนี้เรียกโรมันฟอรัม คงเป็นเพราะมีเสานี่แหละครับ เป็นซากเมืองเก่าสมัยโรมัน ตอนนี้ เข้าไปสร้างที่อื่นแล้วครับ ตอนนี้ก็เก็บไว้เป็นอนุสรณ์สถาน ซาก ของเมืองเดิมครับ สมัยโรมัน สมัยก่อนก็เป็นความยิ่งใหญ่ เหนือคำบรรยาย โอ้โห บางส่วนก็ยังเหลืออยู่นะครับ อยู่ซากปรักหักพังซะก่อน อีกมุมหนึ่งของโรมันฟอรัมครับ โอ้โห ยิ่งใหญ่ไหมครับ แค่วันเดียว ยังเดินได้นิดหน่อย ต้องดูต่อ ในวันถัดไปนะครับ อย่าลืมติดตามดู การที่ผมพาไปดู สถานที่ต่างๆในกรุงโรมนะครับ